สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่นแมป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านกันนะ โอ้ยวัด For Impossible Lobby ขอลองดูเสียงนะ มีเสียงไหมมามา เราจะ เอ้ย ก่อนอื่นเราต้องสุ่มก่อน เออ นั่นแหละ สุ่มชุดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเดิน ขอดีๆ ขอตึง ขอชุดดีๆ ชุดดีๆ อือหือ ชุดโคตร ชุดอะไรวะเนี่ย มามา เราต้องผ่านดิวะ ตามคนอื่นไป เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย การผ่านเป็นยังไง นี่ เฮ้ย เย็ดเข้ มวยเฉย ตึงว่ะ ดูนี่ดิ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ นึกว่าตาย โอ้ เอากระจกแตกหมดเฉย ฮะ อะไรวะเมื่อกี้ อืม เห็นปะ มันมีบั๊กกระจกว่ะ เอ้ยจริงด้วย บั๊กกระจก เนี่ย บั๊กกระจกเว้ย ตามไป ตามไป เออ นั่นก็ไม่ตายด้วยกันเฉย มันคือบั๊กกระจกเว้ย เดี๋ยวดูผมโชว์เลย โชว์โดดไป เฮ้ย ไม่ตาย อ้าว อะไรวะนั่นน่ะ อยู่ดีก็ร่วง โดดมาตายไหม เว้ย <laughs> เอาไม่ เอาไม่ เอ้ย อะไรวะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เลย เราต้องผ่านให้ได้ วันนี้ เราต้องไปชิงเงิน เพราะมันคือเงินของเรา เฮ้ย เอ้า ตายเลย เงินจ้าพี่มาแล้วจ้า ป้า ป้า จำได้ จำได้ เรายังจำไม่ได้ หนึ่ง สอง แล้วก็สอง เอ้า เดี๋ยวผมรู้แล้ว ผมรู้สูตรแล้ว ไม่มั่ว ไม่โม้ ไม่โม้ รอบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โดดมานี่ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง เฮ้ย เหยียดเค ตึงว่ะ ตึงว่ะ เกาะคนอื่นตึงๆ เอา อ่อนว่ะเพื่อนอ่อนว่ะ เฮ้ยนี่ไง มีคนช่วยอยู่ เออโคตรดีอะ ผมก็เริ่มจำทางไม่ได้แล้ว ใครจะโชว์โชว์นำก่อนเพื่อนบ้าล่ะ ถ้าเกิดข้างหน้าช่วยก็ดีนะเพราะว่าข้างหน้า ข้างหน้าเขารู้แล้วไงว่าเขาไปตรงไหนได้ เดี๋ยวดิข้างหน้าทำไงทำไง เอาไม่แล้วเพื่อนนายยอมตายไม่ได้ ไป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  โอ้โหกี่คนไปเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องชนะ อุ้ยไม่นะขยะขยะหนูตายแล้ว ขยะผมตายว่ะ แปะเฮ้ยไม่แปะว่ะ กระจกมันรับน้ำหนักหมดได้ไงวะเนี่ย ดูนี่เอ้าเอ้ยอย่าเท่โคตรเท่อะ พวกนายเป็นคนที่เสียสละเก่งมาก ดูตายทีละคนดีโคตรปานเลย ไอ้นี่จะมีใครนำปะ ดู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  เอามีคนนำเฉย ไม่น่านำนะน่าจะเรียกว่าตายฮะ ตายหูอะ เอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ เกาะเพื่อนเกาะเพื่อน โอ้ไม่นะเพื่อน เกาะเพื่อนกินคือหน้าที่ถนัดของเรา เชื่อผมดิข้างหน้าโดดไปไม่ตายแน่นอนเว้ย เชื่อผมทุกคนโดดไปเลยผมจะยืนดู เอ้า ยอมตายเฉย ผมมีแต่คนไม่ใจว่ะ ทำไมไม่ใจกันวะแค่โดดไปแค่เนี้ย เออ มีคนตาย อุ้ยไม่แตก นี่นี่นี่ตามตามตาม เก่งใช่ไหมนำเลยนำเลย ผมคิดว่าโดดไปฝั่งซ้ายว่ะ ไม่ใช่ดูนะมันจะมีคนโดดไปนั่นไงบอกแล้วฝั่งซ้าย แต่มันเดี๋ยวแม่งฝั่งซ้ายอีกเหมือนเดิมเว้ย เออนั่นแหละ <laughs> ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาปะฝั่งขวาปะรอบนี้น่าจะขวานะ รอบนี้น่าจะขวาโดดไปโดดไป power power fit power fit ฝั่งขวาเชื่อเชื่อดิฝั่งขวาเว้ย เออเชื่อโดดไปก็ได้ นั่นไงขวาจริงด้วย โอ้สามสิบสอง Robux ไม่พงไม่ผ่านละวันนี้เราต้องผ่านเว้ย โอ้ my god ตามเพื่อนไปเกาะเพื่อนกินครับ สเต็ปเกาะเพื่อนกินต้องมาแล้วป่ะอ้าวยี่โดนผิด one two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  โอ้ขี้เกียจนำแล้ว เอา เอ้ยมัว ดีๆดิวะ เอา อะไรวะดิ เฮ้ยมันจะยากไปไหนวะ สร้างง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ เกมดีเกิน ยังมีคนความจำดีอยู่เลยเนี่ย เอา <laughs> จะตายเลยยังไม่ให้ตายอีก สุดยอดเลยเกม เอาละผมคิดว่า ผมน่าจะผ่านแค่นี้ป่ะ มา เอาไม่เราต้องผ่านที่ได้ มันคือแมปชี้ชะตาของเราเลยนะเว้ย อุ๊ย ไม่ตายได้ไงวะ โดดไปเรื่อยโดดไปเรื่อยนี่นี่ ผมจำได้ผมจำได้ เออนั่นแหละจำได้จำได้ ไม่ใช่ต้องโดดมานี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่เย็ดแค่ เปิดโปรแล้ววะ เออนั่นแหละไปตรงนั้น เลี้ยวขวาไป เนี่ยก็บอกแล้วขวา เดี๋ยวขวาอีกข้างหน้าอีกรอบนึง ถ้าขวาอีกน่าจะตายป่ะ คิดว่า เออขวานั่นถูกแหละ นี่ไงว่าแล้ว นี่จะเป็นรอบสุดท้ายของเราแล้วเราจะโชว์ความตึงให้ทุกคนดูกันแล้ว รอบนี้ผมจะแบบว่าผ่านไปเลย ผ่านแบบง่ายๆเลย เพราะผมจำทางได้เกือบหมดแล้ว นี่ นั่นแหละ เราจำทางว่าจำทางได้เกือบหมดแหละ เป็นหนึ่งขอเช็ดน้ำมูกก่อน ไม่ไหววะน้ำมูกเยอะเกิน เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ใช่เราต้องเดินนำหน้าไปอีก เราก็ต้องเดินนำหน้าอีกรอบนึง แล้วก็หน้าอีกปะถ้าผมจำไม่ผิด เดินไปดูซ้ายกันมันเออ เดี๋ยว เราตายไม่ได้มารอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายของจริงแล้วผมจะ ไม่ยอมตายแล้ว เปิดโป๊แล้ว ไม่โม้นะบอกไว้ก่อนผมไม่โม้นะทุกคน เอาเป็นว่าใครเคยผ่านแบบนี้บ้างอะบอกผมหน่อยแล้วกัน ผมยังไม่เคยผ่านเลยวะ มาลองกันเลยดีกว่า เราต้องผ่านเอ๊ะรอบสุดท้ายเลยของจริงแหละผมไม่โม้แล้ว อ้าว ไม่ผมโม้ไว้ก่อน รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ไม่สุดท้ายได้ไง นี่โอเคจบแล้ว สุดท้ายจริงอะไปบ๊ายบายกัน โอเคทุกคน ก็ใครที่เล่นแบบนี้ผ่านแล้วก็คอมเมนต์บอกเลยนะว่าวิธีผ่านมันทำยังไงกันบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ จบแบบไม่ผ่านประตูแล้ว ไม่ผ่านด้วย สุดยอดเลย ถ้าคลิปนี้ยังมีคนดูนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นแบบนี้ต่อให้ผ่านเลย สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ